เอาอยากให้ตีนประตูต่ำกว่า
ระดับกระเบื้องสักสองสามเซนอ่ะจะได้น้ำจะได้ไม่กระเด็นเข้าไป
อ่า
สักสามเซนก็ได้
ตีนประตู ประตูขนาด
แล้วก็ดูฝั่งนี้ด้วย อันนี้เขาเขาไม่ได้เขาเทพื้นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ดึง
ดึงดึงออกมาให้เท่ากันเลยให้มันเป็นให้มันเป็น ขยักไปเลย
ก็คือไม่ต้องแยก
ใช่ก็คือ ดึงดึงปูนอาจจะใช้อิฐเศษอิฐอะไร ก่อทำให้มันเท่ากันเลย
อืม
เราพยายามหลีกเลี่ยงการแยก
อืม
ก็อาจอาจจะทำให้มันเท่าไปเลยให้มันเป็นขอบของมันก็ได้ ไม่มีความเสียหายเลยดีกว่าเราแยก แล้วก็ลุกขึ้นมาใช่ไปทำ เป็นสเต็ป มันผิดเพี้ยนมาแล้วเราแก้ไขไม่ได้ มากเลย เออนี่ก็วางท่อไว้
ครับ
เอาเอาขนาดนี้ใช่ไหม
ได้ได้ไหม
ได้ได้เพราะว่าอนาคตอ่ะถ้ามันมีท่อมีอะไรลงมาตรงนี้เรามาก่อเป็นกล่องชาร์ปได้ ก่อกล่องชาร์ป
กล่องแล้วกล่องชาร์ปไอ้นี่ก็ต้องขยับมาสิไอ้หน้าต่าง
ก็เว้นไว้ ตรงนี้ก็เว้นไว้สัก เหลือก่อตรงนี้ขึ้นไปหน่อยให้เหลือไว้สักยี่สิบสามสิบก็ได้
อืมอืม
เผื่อวันข้างหน้าท่ออะไรมันลงตรงนี้ให้ลงข้างล่างได้
อ่าได้ได้ ได้ได้ ยังคือหน้าต่างสองข้างนี่มันจะเป็นต้องเท่ากันเสมอไปใช่ไหม
ครับ
มันจะหลอกตาไหม
มัน ก็คือข้างนี้ขยับข้างนั้นก็ขยับมาหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรก่ออิฐขึ้นไปหน่อยเตรียมฉาบ
ได้ได้ ครับผมโอ้ช่างนี่ดูรอบคอบดีจัง เผื่อไอ้ช่อง เผื่อห้องชาร์ป วางท่อ
จะจะก่อเบิ้ลขึ้นมาสัก สักขนาดนี้ประมาณสักเก้าสิบเซน เก้าสิบเซน
เล่นก่อน
ก่อเต็มเสาอ่ะ ก่อก่อก่อให้เต็มเสาคือเสาหายอ่ะ
อืม
ก่อข้างนี้ข้างนู้นสามด้านอ่ะ
อืม
เพื่อพอพอมันเป็นขยักแล้วมัน
ทำแบบ
มันก็
แบบนี้
ใช่
แบบวางของ
วางของวางอะไรได้วาง
วางสบู่วางของ
วางพวก กระถางดอกไม้เล็กๆอะไรใช้ประโยชน์ได้แล้วก็อีกอย่างท่อ
สวย
มันไม่ต้องผ่าผนัง ใช่ไหม
อืม
มันก็จะซ่อนท่อไปด้วย
เอาถ้าเอาเขาแบบนั้นก็
เคาน์เตอร์ก็ไม่
ถ้าวางท่อ
เคาน์เตอร์ไม่ต้องมีแล้วก็
เอาตามนี้เลยไหม
อืม
ตามเส้นเสาเลย
สูงไป ก็ก็ประมาณสักเก้าสิบเซน
ประมาณ
เก้าสิบเซน เก้าสิบเซนประมาณ
ได้
เก้าสิบเซนเก้าสิบเซ เสร็จแล้วเก้าสิบเซน
อืม
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ท่อเธอเราก็ไม่ต้องไปผ่าผนังพวกนี้ผ่ามากก็ไม่ดี
พอเดินปุ๊บ แล้วก็ก่อ
ก่อทับไปเลย ปิดท่อไป
แต่ข้างในก็
โอเคเดี๋ยว
แล้วก็หาตำแหน่งของไอ้เนี่ยไอ้ซิงค์ อ่างล้างมือน่าจะอยู่ตรงนั้นมั้ง
อืม
ซิงค์เป็นเป็นอ่างลอยก็ได้มั้ง
ก็โอเคแล้วไอ้ท่อน้ำอะมันก็ต้องตามไป
ก็ท่อน้ำพอเรานั้นเราวิ่งเราวิ่งมันเนี่ยตรงเนี้ยมันลงได้โมเจาะให้ลงที่เดียวกันเลยเจาะพื้นใหม่แล้วก็เอาท่อลงที่เดียว
โอ้อืม
ท่อน้ำดี
เออท่อน้ำดีลงท่านนี้ อ่ะงั้นก็เอาท่อ
เออ
ไม่น้ำเสีย
แต่มันไม่ได้หรอกมันอยู่มุมเกิน
เสีย
อืม
ต้องทำโค้งเข้าไป โค้งนะ
โค้งไหมงอ
โค้งเก้าสิบ
งอเก้าสิบแล้วก็งอออกมาแล้วตั้งหน่อยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ตัวบางนะ
ครับ
เออ
ต้องปรับ
ก็ได้
แล้วโค้งไอ้ ไอ้สี่สิบห้ามาขึ้นมานี้
สี่ห้าไม่ได้ต้องเก้าสิบสองตัว
เก้าสิบเก้าสิบแล้ว
เก้าสิบสองตัวให้มันออกให้มันหลุดนั่นมาหน่อย เพราะเดี๋ยวมันวางวางไอ้ตะแกรงไม่ได้มันติดเสา
เยียดออกอีกแล้วก็วาง
ท่ออ่างล้างหน้า
เอามาลงที่เดียวกันเนี่ยโมเจาะไว้ข้างๆเนี่ย เจาะลงที่เดียวกัน ดีกว่าฮะท่อพยายามให้มันลงที่เดียวกันเวลาทำกล่องชงกล่องชามันจะได้ไม่มั่วไปลงตรงนู้นทีตรงนี้ทีมาลงที่เดียวกันหมดเลย
ใช่
อันนี้ท่อน้ำดีใช่ไหม ไหนๆเราก็แยกแล้วเราย้ายมาลงนี้หมดเลย
ทะลุกับซิงค์นั่นเลย
เพราะว่าตรงนี้มันจะมีมันจะมี อ่า วัดขึ้นมายี่สิบเซนมันก็จะเป็นก๊อกอ่างไอ้ก๊อกชักโครก แล้วเราก็ไปแยกสามทางสามทางออก อันนี้มีอะไรมั่งครับมีอ่างล้างมือหนึ่งตัวใช่ไหม
อ่าอ่างล้างมือตัว
ฝักบัวล่ะฝักบัวนี่ใช้เป็นยังไง
บัว
อ๋อกับผนัง
ก็มีสองกรณีก็คือถ้าตรงนั้น
ถ้าจะอาบตรงไหน
ตรงนั้นอาบน้ำจะจะไว้ตรงไหน
อาบตรงประตูก็ไม่เหมาะใช่ไหม
ตรงนี้อ่ะกลางนี้
ได้ไหม
shower อยู่ตรงกลางนี้ก็ได้
เออเออ ได้ไหม
ก็ก็ขึ้นมาสักเก้าสิบเซนนะ
เออ
โมแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นสายขึ้นไปจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรก็มาติดตั้งเอาทีหลังแต่ว่า
เอ๊ะประตูนี่มันได้ไหมอาบตรงประตูนี้ได้ไหม ไม่ได้
ประตูตรงนี้เหรอ
อืม
โอเคประตูอยู่นี่ ตรงนี้ก็เป็นซิงค์ล้างล้างมือ
ล้างมือแล้วอาบน้ำตรงนี้
น้ำก็ตรงนี้
โอเค
ประตูฝั่งโน้นมันก็
ประตูมัน
เปิดไปเห็นโถส้วมเลย
อ่า
ก็
ก็ก็นี่ถูกแล้ว ประตูฝั่งนี้ก็ถูกแล้ว
ไม่
ก็ถูก
ก็ถูกแล้ว
เพราะมันโถส้วมอยู่ตรงนี้
โอ้ย
น้ำดีหนึ่งน้ำทิ้งหนึ่ง น้ำทิ้งท่อนี้สองหักลงให้หมดเลย
อ่างลอย
สองห้า
น้ำดีหนึ่งน้ำทิ้งหนึ่ง
ต้องควรใหญ่ๆเดี๋ยวจะได้ลง
ก็แยกควานออกมาหน่อยเพราะมันท่อมันนิดเดียว
ใหญ่ๆ
ตรงนี้ก็ไม่ต้องเอาแล้วเพราะมันมันลงหลายที่แล้วกันไปลงที่เดียวให้หมด